วันนี้มีใครกำลังไล่ติดตามคุณอยู่หรือเปล่าครับ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายท่ามกลางปัญหาที่ลุมล้อมอยู่หรือเปล่าครับ
CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ 31 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่ 31 ข้อ 1 ถึง 8
ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายเลย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นภัยโดยความชอบธรรมของพระองค์ ขอเงี่ยพระกรรณมายังข้าพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์โดยเร็วเถิด ขอทรงเป็นศิลาลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นป้อมปราการที่จะช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการของข้าพระองค์ ขอทรงนำทางข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงปลดข้าพระองค์ออกจากข่ายที่ดักข้าพระองค์อยู่ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความจริง พระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์เกลียดพวกที่นับถือพระเทียมเท็จ แต่ข้าพระองค์วางใจในพระยาเวห์ข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะพระองค์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของข้าพระองค์ และมิได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้ในมือศัตรู พระองค์ทรงวางเท้าของข้าพระองค์ไว้ในที่กว้างขวาง
พี่น้องครับพระธรรมสดุดีบทที่ 31 ตอนต้นเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่กำลังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ดาวิดเนี่ยกำลังหนีจากซาอูล ตอนที่ซาอูลเนี่ยรู้สึกอิจฉาท่าน แล้วก็ไล่ล่าเอาชีวิตของดาวิดนะครับ ตอนนี้ดาวิดเองเนี่ยรู้สึกทั้งหวาดกลัว แล้วก็ทั้งโดดเดี่ยวไปในเวลาเดียวกัน เพราะว่าท่านเองเนี่ยหนีจากคนที่เคยดีต่อท่าน เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใกล้ชิดสนิทสนมกัน ดาวิดนี่เคยเล่นดนตรีให้ฟังด้วยนะ เคยช่วยเหลือต่างๆมากมาย เคยกอบกู้บ้านเมืองให้นะครับ แต่ตอนนี้คนคนนั้นกษัตริย์ซาอูลผู้มีอำนาจกลับใช้อำนาจที่ตัวเองมีในการกดขี่ข่มเหงดาวิด ขับไล่สายส่งจะเอาชีวิตของดาวิด ไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่ดาวิดทำมา แต่กลับรู้สึกอิจฉาริษยาดาวิด อันนี้มันก็เจ็บปวดมากพอแล้ว คือทำในสิ่งที่ดีไว้แต่กลับไม่ได้ดี ที่หนักไปกว่านั้นคือไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าเท่านั้นนะ จะตามล่าเอาชีวิตด้วยเลยทำให้ดาวิดเนี่ยต้องหนีเอาชีวิตรอดไป พอหนีมาปั๊บเนี่ยมันก็ไปไหนไม่ได้ฮะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นด้านของศัตรูคู่อาฆาต คือเมืองฟิลิสเตีย ชนชาติฟิลิสเตีย ที่ตัวเองเคยรบชนะเขามาแล้ว แต่ตอนนี้ก็ต้องหนีมาอยู่ท่ามกลางพวกเขา แล้วก็ด้านหนึ่งก็ด้านหลังก็เป็นมิตรที่ได้กลายเป็นศัตรูตอนด้านหน้าก็คือศัตรูที่ต้องทำตัวเหมือนกับเป็นมิตรแต่จริงๆแล้วก็ไม่ไว้วางใจกันเต็มที่มันเหมือนกับอยู่ตรงกลางที่ไปไหนไม่ได้และที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยในอีกด้านหนึ่งก็ถูกกล่าวหามากมายคนนั้นเขามีอำนาจนะครับเขาก็กล่าวหาอะไรคุณมากมายได้เขาก็อาจจะทำในสิ่งที่เรียกว่าทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็คุณก็ไม่สามารถจะหาหลักฐานอะไรไปบอกได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ดียังไงเพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณทำขึ้นมาคุณหาหลักฐานมาพิสูจน์ประเทศมันก็จะพังเอาฮะเพราะตอนนี้เขาเป็นคนที่นำประเทศอิสราเอลอยู่เขานำชุมชนอยู่ คุณจะแลกไหมล่ะคุณจะพิสูจน์ตัวเองไหมล่ะว่าฉันเป็นฝ่ายถูกแล้วก็ต้องแลกด้วยการที่ชุมชนที่เรารักประเทศที่เรารักเนี่ยต้องแตกเป็นเสี่ยงๆใช่ไหมครับดาวิดก็ไม่ยอมที่จะแลกแบบนั้นดาวิดก็ยังเห็นว่าโอเคงั้นผมหนีก็ได้งั้นให้คุณอยู่ปกครองชุมชนนี้ต่อไปปกครองประเทศนี้ต่อไปปกครองคริสตจักรนี้ต่อไปแต่ผมจะออกมาเพื่อที่ทำให้มันไม่เกิดความแตกแยกแล้วก็ผมยอมเจ็บก็ได้แต่ว่าถึงแม้จะยอมแต่มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะฮะดาวิดก็เลยระบายออกมาเป็นบทเพลงระลึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นพี่บอกว่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายเลย เพราะที่ผ่านมามันอายเพราะที่ผ่านมาดูเหมือนคนจะมองว่าไม่เก่งจริงไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้ซื่อตรงจริงๆเนี่ยใครๆก็กล่าวหาว่าทรยศซาอูลใครๆก็กล่าวหาว่าไหนบอกว่าเป็นกษัตริย์จริงทำไมไม่อยู่กับประชาชนทำไมไม่ดูแลประชาชนหนีออกมาทำไมทำไมไม่ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ปกป้องประชาชนทำไมปล่อยให้ประชาชนอยู่ในมือของกษัตริย์ซาอูลถ้าคุณบอกว่ากษัตริย์ซาอูลเป็นคนที่ไม่เหมาะสมจริงๆแต่ดาวิดก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรถึงขั้นที่เรียกว่าซาอูลตามล่าดาวิดครั้งแล้วครั้งเล่านะครับแต่ดาวิดก็ไว้ชีวิตของซาอูลถึงอย่างน้อย2ครั้งด้วยกันคือใน1ซามูเอลบทที่24และบทที่26เนี่ยถ้าเรากลับไปอ่านเนี่ยเราก็จะพบว่าดาวิดเนี่ยมีโอกาสจะฆ่าซาอูลได้มีโอกาสจะทำให้ซาอูลหมดอนาคตได้แต่ดาวิดก็ไม่ทำเพราะว่าดาวิดเห็นว่าเขาเลือกความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชนของพระเจ้าดีกว่าที่จะให้ฝ่ายของเขาเนี่ยลุกขึ้นมาและฝ่ายของซาอูลลุกขึ้นมาแล้วฆ่าแกงกันแล้วก็ประหัตประหารกันแล้วก็คือคนเหล่านี้ก็เป็นคนของพระเจ้าคนเหล่านี้ก็เป็นคนของพระเจ้าเราก็ไม่อยากจะให้คนของพระเจ้าเนี่ยประหัตประหารกันเพื่อประโยชน์ของเราเองแต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงแม้จะไม่อยากถึงแม้จะดูแต่มันก็เจ็บปวดแล้วก็อัดอั้นอยู่ในจิตใจดาวิดจึงระบายสิ่งเหล่านี้ออกมาแล้วบอกว่าข้าพระองค์ยังลี้ภัยอยู่ในพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอายต่อไปเลยคืออย่าให้ข้าพระองค์ต้องได้ยินในสิ่งเหล่านี้หรือทำให้พวกข้าพระองค์ต้องรู้สึกว่ายังถูกโจมตีด้วยถ้อยคำที่มันไม่เป็นธรรมเหล่านี้อยู่ในวรรคต่อมาของข้อที่2บอกว่า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นภัยโดยความชอบธรรมของพระองค์ไม่ใช่โดยความชอบธรรมของข้าพระองค์เองถึงแม้ว่าข้าพระองค์จะเป็นฝ่ายถูกต่อหน้าซาอูลแต่ข้าพระองค์ก็จะไม่บอกว่าข้าพระองค์ถูก 100% หรอกมันก็ ใครๆก็คงจะมีจุดบกพร่องบ้างแหละแต่ว่าข้าพระองค์จะขอพึ่งพาความชอบธรรมของพระองค์ข้าพระองค์จะเลือกหนทางของพระองค์นั่นหมายความว่าข้าพระองค์จะเลือกหนทางแห่งสันติข้าพระองค์จะเลือกหนทางที่ไม่ทำให้ประชากรของพระองค์เจ็บปวด วันนี้พี่น้องกำลังอยู่ในความโดดเดี่ยวแบบที่ดาวิดอยู่ไหมครับ วันนี้พี่น้องเลือกอะไรครับระหว่างการลุกขึ้นมาปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองและทำให้ตัวเองดูดีเหมือนเดิมหรือพี่น้องจะลุกขึ้นมาปกป้องคนของพระเจ้าด้วยการที่จะให้ตัวเองยอมเจ็บปวดเพื่อในที่สุดแล้วเนี่ยคนของพระเจ้าทั้งสองฝ่ายจะไม่ต้องลุกขึ้นมาประหัตประหารกันเพื่อจะช่วยคนคนเดียวให้ได้พ้นจากการถูกข่มเหงหรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นธรรม พระเยซูคริสต์ทรงยอมครับพระองค์ทรงยอมที่จะเจ็บปวดและเพื่อที่จะช่วยเราทั้งหลายให้หลุดพ้นรอดพ้นจากภัยพิบัตินั้นพระองค์ยอมให้ฝ่ายศัตรูคนที่อาฆาตร้ายเนี่ยได้ทำให้พระองค์เจ็บปวดโดยไม่ตอบโต้ถ้าพระองค์จะตอบโต้ก็ทำได้แต่ผลของการตอบโต้ก็คือว่าพระองค์จะไม่ได้ช่วยใครให้รอดได้แต่ตอนนี้พระองค์ยอมเจ็บเพื่อจะช่วยให้คนของพระองค์คนที่พระองค์ทรงรักเนี่ยหลุดรอดปลอดภัยมาวันนี้ขอให้พี่น้องยังอดทนต่อไป วันหนึ่งเมื่อพระเจ้าทรงกำหนดไว้พระองค์จะทรงโปรดกู้ชื่อเสียงของเรากลับมาเมื่อวันนั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้คนทั้งหลายที่เคยเข้าใจผิดเราจะปรับความเข้าใจกับเราแล้วก็จะรู้ว่าเราเองเลือกหนทางที่ถูกต้องเพื่อเขาไม่ใช่เลือกหนทางเพื่อตัวเราเองจะได้อะไรวันนั้นที่เรายอมที่จะให้เขาเข้าใจผิดวันนั้นที่เรายอมที่จะให้เขาประณามหยามเหยียดเราว่าไม่มีความรับผิดชอบไม่มีศักยภาพเพียงพอเอาแต่พูดอะไรก็แล้วแต่วันนั้นความเข้าใจผิดนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็เป็นความเข้าใจที่รู้ว่าเราทำเพื่อประชากรของพระเจ้าไม่ได้ทำเพื่อตัวของเราเองและผลที่กลับมามันจะยิ่งใหญ่กว่าผลที่เราได้เคยสูญเสียไปครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์อธิษฐานขอทรงโปรดประทานหัวใจเหมือนดาวิดในเวลานี้ให้กับพวกข้าพระองค์ที่เลือกประชากรของพระเจ้าแทนที่จะเลือกบัลลังก์เลือกอำนาจเลือกการเอาชนะเลือกชื่อเสียงของตัวเองแต่ดาวิดยอมเจ็บยอมอับอาย ยอมให้เขาตราหน้าว่าเป็นคนทำงานที่ดูเหมือนจะไม่รับผิดชอบหนีประชากรที่ตัวเองต้องปกครองแต่ว่าดาวิดรู้ว่าวันนี้ประชากรยังคงอยู่ได้ภายใต้การปกครองนี้แล้วก็ดาวิดรู้ว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงโปรดสถาปนาท่านกลับเข้ามาสู่หนทางของพระองค์กลับมาสู่สิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์เป็นคนที่อดทนเหมือนดาวิดและในเวลาเดียวกันขอทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะได้พ้นจากความอับอายเหมือนที่พระองค์ทรงโปรดช่วยดาวิดให้พ้นความอับอายนั้นและก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้แม้ว่าจะโดดเดี่ยวแต่ว่าไม่เดียวดายเพราะว่ามีพระเจ้าอยู่เคียงข้างแล้วก็ยังอยู่ในแผนการของพระองค์แม้ว่าจะไม่ได้สุขสบายในเวลานี้ก็ตามอธิษฐานขอการทรงนำขอกำลังและขอพระพรจากพระองค์ด้วยกันต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเป็นไงบ้างครับถ้าพี่น้องได้รับประโยชน์จากรายการ Living Life นะครับอย่าปล่อยให้รายการ Living Life เนี่ยลอยๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่ว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยจะนำพระพรไปสู่พี่น้องคนอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถจะอวยพรชีวิตของเขาได้เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สอนโดยตรงแต่เราสามารถจะนำพระพรเดียวกับคำสอนเนี่ยไปสู่คนเหล่านั้นผ่านทางการแชร์คลิปเหล่านี้ไปด้วยกันครับ